สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะไก่พิจารณาสามนจิตติจากกรมปศุสัตว์กลับมาพบกับท่านผู้ชมนะคะวันนี้ วันที่3สิงหาคมค่ะ 6 นาฬิกาถึง 6:25 น.ทางวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM1386 แล้วก็ทาง Facebook YouTube ของรายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะเราเจอกันด้วยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับปศุสัตว์ที่น่าสนใจทั้งหลายนะคะเดือนนี้ก็เข้ามาเดือนสิงหาแล้วนะก็ใกล้จะวันแม่แห่งชาติแล้วใครสะดวกที่จะกลับบ้านแต่จริงๆก็ได้หยุดยาวๆเมื่อเดือนที่แล้วไปสองยาวๆนะคะ ก็ อาจจะ ดูต้อง เพราะว่าอาทิตย์หน้าที่เป็นวันแม่ก็อยู่3วันเนาะใครสะดวกที่จะกลับไปก็แล้วแต่แต่ว่าช่วงนี้ก็ระวัง ฝนกันนิดนึงค่ะดูจากพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะช่วงนี้ก็ให้นะทางกรมอุตุขอเตือนประชาชนว่า ให้ระวังบริเวณที่จะเกิดอันตรายว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะก็ยาวๆไปหลายวันนะคะก็ดูช่วงไหนอย่างช่วงนี้จะยาวไปถึงวันที่5ที่6เลยอย่างนี้แต่ถ้าสัปดาห์หน้าก็อาจจะต้องดูกันใหม่เพราะว่าพยากรณ์เขาก็จะประมาณ พยากรณ์ประมาณ ช่วงสัปดาห์เดียวอย่างนี้นะคะก็จะบอกว่าจะอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้บริเวณ เชิงเขานะคะหรือบริเวณที่มีน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังแล้วก็ชาวเรือค่ะ ทะเลอันดามันอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะเรือเล็กก็พยายามอย่าเพิ่งออกจากฝั่งเนาะตอนนี้ฝนหลายพื้นที่เลยทีเดียวภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ฝั่งอันดามันประมาณ 80% รวมทั้งภาคตะวันออกด้วยนะคะส่วนภาคตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยประมาณ 70% ของพื้นที่เพราะฉะนั้นก็ ระวังกันนิดนึง 70-80% นี่ถือว่า เยอะทีเดียวนะคะอยู่ใน ทุกภาคเลยประมาณโดยเฉลี่ยคือ 70-80% อันนี้ก็ต้องตามดูกันนะคะในของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะหรือถ้าจะ อยากรู้ก็สายด่วน 1182 ก็ได้นะคะสายด่วนของกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะไก่ก็พยายามไปตามมาจริงๆแล้วเช้าๆเนี่ยประมาณตีห้า กว่าๆเนี่ยเขาก็จะออกข่าวมาแล้วนะคะว่า วันนี้ฝนฟ้าอากาศเป็นอย่างไรนะออกมาในช่วงว่าช่วงนี้ ตรงไหนฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็ตามข่าวนิดนึงเราจะได้รู้แล้วก็เตรียมตัวทันค่ะเนาะว่าช่วงไหนพื้นที่ไหนที่จะมีฝนตกอย่างบางที่เนาะในกรุงเทพมหานครค่ะ ปริมณฑลรอบๆกรุงเทพฝนตกมีน้ำขังน้ำระบายไม่ทันนะก็ลำบากเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วก็เก็บของกันนิดนึงว่าเราควรจะ เตรียมตัวอย่างไรต่อพื้นที่บ้านเราหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราบางบ้านก็เลี้ยงสัตว์นะจริงๆนะในกรุงเทพปริมณฑลรอบๆอ่ะบางพื้นบางบ้านก็มีสัตว์เลี้ยงเนาะก็ดูนิดนึงแล้วก็ ฝนตกเยอะๆอย่างนี้นะคะมีน้ำท่วมขังก็ระวัง ไฟเนาะระวังไฟระวังสัตว์เลื้อยคลานอันนี้เตือนไว้ช่วงนี้เยอะทีเดียวนะมีข่าวที่เราดูข่าวกันว่ามีสัตว์พวกนี้นะเข้าบ้านบางทีมันดุร้ายมันก็เป็นอันตรายสำหรับเราและเด็กๆนะคะก็ดูกันนิดนึงค่ะนะแล้วก็ อันนี้พอเราดูนี่อย่างเหมือนบางทีในคอกสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงก็เหมือนกันบางทีพอน้ำมันท่วมฝนตกแฉะๆมันก็จะมีสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้เข้ามาอยู่เนาะดูข่าวกันบางทีมันก็มา เข้ามากิน ไก่กินนกอะไรที่เราเลี้ยงด้วยอันนี้ก็ระวังนิดนึงมันก็เยอะๆหน่อยแต่ว่า จริงๆแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเจออะไรที่มันแปลกๆแบบนี้นะคะคือ เราทำเองไม่ได้แจ้งกู้ภัยเนาะแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขา มีความ ชำนาญกว่าเราเข้ามาเนาะเราอย่าไปทำเองมันอันตรายนะคะแล้วก็ระวังแต่จริงๆก็คือระวังให้ดีๆแล้วการเดินลงมาข้างล่างเดินในพื้นที่ที่มืดๆกลางค่ำกลางคืนเงี้ยก็ระวังสัตว์เลื้อยคลานนิดนึงนะ ก็ ส่วนในคอกที่บอกถ้าเราทำความสะอาดคอก สัตว์โรงเรือนให้สะอาดเรียบร้อยโล่งๆนะเราก็จะมองเห็น สัตว์ต่างๆเหล่านี้ได้ดีบางที เราอพยพสัตว์เลี้ยงเรามาเนี่ย นะหนีน้ำมาเขาก็หนีน้ำมาเหมือนกันนะคะเขาก็จะมาอยู่ในกองฟางหรือใยหญ้าแห้งที่เราอาจจะ รองพื้นคอกหรือหญ้าที่เราเอามาเป็นอาหารให้สัตว์กินอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะมีอันตรายนะเราเตรียมแล้วเนี่ยเตรียมหญ้าสดหญ้าแห้งไว้ให้สัตว์เลี้ยงของเราเนาะน้ำสะอาดเนี่ย อันนี้ก็ต้องเตรียมเวชภัณฑ์ยาต่างๆแล้วเราก็ต้องดูแลเขาใกล้ชิดด้วยว่า บริเวณรอบๆเนี่ยมีน้ำท่วมไหมฝนตกมีที่หลบแดดหลบฝนให้เขาไหมนะคะอุณหภูมิอากาศรอบๆเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลเขาใกล้ชิดนิดนึงแล้วก็สังเกตอาการเขานิดนึงค่ะว่าเขา เดินปกติไหมกินปกติไหมถ่ายปกติไหม เนาะเพราะบางทีถ้าเราดูเขาใกล้ชิดบ่อยๆเนี่ย เราจะรู้ว่าเขาผิดปกติอย่างไรนิดนึงเราก็รู้แล้วแล้วถ้าเป็นแต่น้อยๆรักษาเนิ่นๆ เราก็จะไม่สูญเสียหรือไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะ อันนี้เตือนกันไปแล้วนี่เตือนจริงๆโหเตือนยาวเลยเพราะว่าจริงๆช่วงนี้ดูข่าวแล้วมีหลายพื้นที่ที่มีน้ำท่วมจริงๆนะคะแต่ในกรุงเทพอย่างที่บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคม จะเชิญชวนนะเดี๋ยวเราเชิญชวนไปเที่ยวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันถึงเรื่องราวอื่นๆงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถนะคะ เราจะจัดขึ้นจริงๆแล้วเราจัดกันทุกปีเลยแต่ก่อนนี้ช่วงเดือนสิงหาเนาะ มาช่วงที่แล้วที่เกิดวิกฤตโรคระบาดโควิดเนาะมันก็พักๆไปช่วงนี้หลายๆ งานหลายๆเรื่องราวที่เราเคยทำกันหรือจัดกันเราก็กลับมา ทำหรือจัดกันได้เช่นเดิมค่ะ 10 ถึง 15 สิงหาคมค่ะที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ที่เดิมที่เคยไปกันเลยในกรุงเทพนี่แหละนะคะ มินอยากจะเชิญชวนไปเที่ยวมีพันไม้ต่างๆพันไม้แปลกพันไม้หายากสวยงามเยอะแยะเลยเหมือนเช่นเคยๆ ส่วนของกรมปศุสัตว์ เข้าไปร่วมการจัดงานในครั้งนี้โดยไป สาธิตการประกอบอาหารเมนูต่างๆที่น่าสนใจ นะคะหลายๆคนสนใจ นะลองดูก็ได้ลองเข้าไปดูอย่างเช่นนะคะ ที่ไก่รู้มาจำได้ก็คือทำแซนด์วิชบาร์บีคิว เป็ดอี้เหลียงนี่เห็นไหมก็เป็น เมนูที่เกี่ยวข้องกับโครงการด้วยนะก็จะทำในวันพุธที่ 10 สิงหาคม 2565 เวลาประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆ 2 โมงครึ่งนะคะแล้วเหล่านั้นแล้วก็ยาวๆไปจนเสร็จประมาณไม่เกิน น่าจะไม่เกิน 3 โมงครึ่งไม่เกิน 4 โมงประมาณชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วทำแซนด์วิชเนาะ แล้วก็ อีกเมนูนึงที่น่าสนใจคือบะหมี่อะไรบะหมี่ห่านหัวสิงโตอบซอสบะหมี่นี่ปกติ ห่านหัวสิงโตอบซอสห่านหัวสิงโตนี่เป็นสัตว์ในโครงการเช่นเดียวกันที่ ได้รับการสนับสนุนนะแล้วเรากรมปศุสัตว์ก็เอามาดูแลแล้วก็ส่งให้กับกระจายให้กับเกษตรกรที่สนใจนะคะอันนี้ เมนูนี้ก็จะทำสาธิตประมาณ สาธิตวันพฤหัสที่ 11 สิงหาคมค่ะตอนบ่าย 2 ครึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็มีรายการต่างๆที่น่าสนใจเยอะแยะเลยอันนี้ไก่ยกตัวอย่างเพราะว่ามันมีเป็ดอี้เหลียงกับห่านหัวสิงโตที่น่าสนใจ นะอยากรู้ว่าเป็ดอี้เหลียงกับห่านหัวสิงโต เกี่ยวข้องอย่างไรกับงานสีสันพันไม้ วันหลังแกจะเอามาเล่าให้ฟังนะวันนี้ก็แค่มาแนะนำมาเล่ามาเชิญชวนไปเที่ยวค่ะ 10 ถึง 15 สิงหาคมเนาะเราไปเที่ยวกันสีสันพันไม้ค่ะเรามีกันทุกปีไปซื้อไปดูไปชมไปช็อปไปชิมมีอาหารต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับโครงการที่ โครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีของเรานั่นเองหรือว่าแม่แห่งชาตินะเราจะ อยู่ในช่วงของวันแม่แห่งชาติด้วยนะคะแล้วก็ จะมีสมเด็จพระเทพเสด็จเปิด งานเนาะเราก็จะ เข้าไปร่วมไปดูไปช่วงไปชมไปชิมไปช็อปกันมีต้นไม้ต้นไร่เยอะแยะเลยของต่างๆที่มาจากโครงการนะเข้าไปดูกันค่ะที่น่าสนใจ นี่แกก็มาเล่าให้ฟังและยังมีเรื่องอื่นๆที่อยากเล่าให้ฟังอย่างเช่นโครงการที่เรา จัดทำคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ก็มีนะหรือจะไปจับไป ลุยตรวจช่วยสัตว์ตามข่าวนะมีข่าวมีเรื่องร้องเรียนมามีข่าวอะไรต่างๆมาเราก็เข้าไปดูไปแลไปช่วยไป รักษาสัตว์ไปให้ความช่วยเหลือเอาอาหารไปให้อะไรต่างๆเหล่านี้นะหรือแม้แต่เข้าไปจับ ในส่วนที่เรายัง ห้ามอยู่เช่นลักลอบหรือเนื้อเถื่อนหรือ เก็บเนื้อแช่แข็งอะไรต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันสักครู่เดียวค่ะ ค่ะแล้วกลับมาคุยกันต่อเลยนะคะเมื่อกี้ที่คุยค้างไว้นะคะแล้วก็เกริ่น เรื่องราวที่จะมาคุยต่อกันไปจริงๆก็เตรียมมาเยอะหลายเรื่องบางทีคุยอะไรไปเวลามันน้อยเราก็คุยกันเท่าที่มีเวลาเนาะแล้วไม่เอาอะไรสาระหนักๆมากๆเนาะเราดูข่าวที่มันมีสาระอะไรเยอะไปหมดแล้วอย่าลืมไปเที่ยวนะคะงานสีสันพันไม้ทีนี้แกก็มาคุยอีกเรื่องหนึ่งที่เกริ่นไว้ว่า โครงการเกษตร เขาเรียกว่าโครงการเกษตรเคลื่อนที่หรือคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ที่เรา ช่วยกันร่วมกันในส่วนของกระทรวงเกษตรเนาะแต่ถ้าเป็นปศุสัตว์เราก็จะเรียกคลินิกปศุสัตว์เคลื่อนที่แต่ภาพรวมๆแล้วโดยที่เป็นโครงการจริงๆก็คือโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ใน พระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามราชกุมาร เนาะเป็นตั้งแต่ครั้งก่อนมาแล้วเราก็ทำมาเรื่อยๆเนาะทำมายาวชื่อก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะจริงๆแล้วก็ทำในเดือนที่แล้วทั้งเดือนเลยเพราะว่าเป็นการ เดือนที่แล้วคือเดือนกรกฎาคมเนาะเป็นการ ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 70 พรรษาเนาะ เพราะวันที่ 28 กรกฎาคมนั่นเองนะคะ เป็นการเฉลิมพระเกียรติ แต่ว่าเราก็ยังทำยาวๆต่อเนื่องเนาะ จริงๆก็พยายามทำ คือโครงการแต่ละโครงการที่เราทำกัน เราก็ทำในช่วงที่เป็น มีงานมีกิจกรรม แต่จริงๆแล้วกิจกรรมที่เราทำต่างๆเหล่านี้นะคะ เราก็จะทำกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะ อย่างโครงการเนี้ยคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นี่แหละ กรมปศุสัตว์ก็เข้าไปทำ แล้วก็จะจัดกันหลายๆจังหวัด นะ แต่ละจังหวัดก็จะจัดวันไหนแล้วแต่ช่วงที่สะดวกของจังหวัดที่แกเคยเล่าให้ฟังว่า บางทีโครงการอะไรที่เราทำกันเนี่ย เราจะทำกันทั่วประเทศทุกจังหวัด แต่เราก็จะสลับวันกัน เพราะบางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่เราหรือหมอเนี่ยก็ไม่พร้อม ไม่พอ ไม่ใช่ไม่พร้อม ไม่พอ ถ้าทำพร้อมกันทั่วประเทศเจ้าหน้าที่ไม่พอแน่นอน ก็ต้องสลับกันทำแล้วไปช่วยกันได้นะคะ เพราะว่าอย่างถ้าเราทำกิจกรรมพวกนี้นะ เราก็จะมีทั้งการให้คำปรึกษาในการเลี้ยงสัตว์นะ เราแนะนำให้คำปรึกษาว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ดีในบริเวณนี้จังหวัดช่วงนี้แถวนี้ อากาศอย่างนี้เราควรจะเลี้ยงสัตว์อย่างนี้ยังไงนะคะ หรือการดูแลสุขภาพสัตว์ต่างๆ การทำหมันหมาแมว การ เอา เวชภัณฑ์ไปให้วิตามินแนะนำให้ใช้วิธีการอะไรอย่างนี้ มีสมุดบันทึก ประวัติของสัตว์แต่ละสัตว์แต่ละชนิดอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะให้บริการไป หรืออย่างที่บอกว่ารักษาดูแลสุขภาพสัตว์นั่นแหละ อยู่ในส่วนของรักษาป่วยเจ็บป่วยไข้อะไรอย่างเงี้ย เรา ต้องใช้ หมอ เจ้าหน้าที่สัตวแพทย์เป็นจำนวนเยอะพอสมควรต่อการให้บริการหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกไปแล้วก็สลับกัน นะคะ ไก่ออกไปบางทีไปเจออย่างวันนั้นไปที่จังหวัดหนึ่งนะ ไปปราจีนไปเจอหมอมาจากต่างจังหวัด เอ้าหมอมาทำไม เอ้ามาช่วยทางนี้ทับไม่พออะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้แต่ละจังหวัดเราก็จะต้องช่วยกันสลับกันในช่วงระยะเวลาที่เราจัดโครงการหนึ่งหนึ่งเช่นโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ โครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะจัดในช่วงระยะเวลานี้โดยหมุนเวียนกันไปทุกจังหวัด เพราะฉะนั้นทุกจังหวัดทั่วประเทศ กรมปศุสัตว์ก็จะให้บริการท่าน ประชาชนผู้เลี้ยงสัตว์นะ เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะ คือจริงๆแล้วเนี่ยใช้คำว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์อย่างเดียวก็ไม่ใช่นะ เรา ให้บริการกับประชาชนทั่วไป เช่นการทำหมันหมาแมว เนาะ อันนี้ถือว่าไม่ใช่บางทีประชาชนที่เลี้ยงตามบ้านเนี่ย เอาเข้ามาขอรับบริการเราก็ช่วยเหลือเนาะ เราก็ทำให้ไม่ใช่เกษตรกรอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะเราเข้าไปทำได้ไหมได้นะคะ แต่ในช่วงที่ เราเข้าไปทำเนาะถ้าในช่วงที่เรา ไม่ได้ทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้อาจจะมาปรึกษาหารือได้ช่วยดูแลได้นะสำหรับประชาชนทั่วไปแต่ว่าจริงๆแล้วก็ตามคลินิกหรือตามอย่างถ้าฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าเนี่ยตาม องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นน่ะเขาก็ มีบริการนะก็ไปติดต่อสอบถามก็ได้แต่ถ้าเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่เลี้ยงโคกระบือแพะแกะสุกรเป็ดไก่อะไรพวกนี้เราจะเข้าไปช่วยเหลือท่านแน่นอนค่ะเราก็จะร่วมมือกันหลายๆส่วนงาน อย่างเช่นข่าวนี้ข่าวที่มีข่าวเรื่องช้าง ที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ เราก็เข้าไปดูเนาะเราก็เข้าไปดูครั้งหนึ่งสองครั้งเข้าไปช่วยร่วมกันกับกรมอุทยานไปตรวจไปดูว่ามันผิดพรบไหม อย่างนี้ต่างๆนะคะแล้วหลังจากนั้นทาง กรมก็เข้ามีเจ้าหน้าที่เข้าไป ตรวจสอบไปดูแล โดยมีเจ้าของฟาร์มนะมา ต้อนรับมาดูแลเราเพื่อให้รู้ว่าการที่เราเข้าไปเยี่ยมชมไปตรวจเยี่ยมไป ช่วยกันดูแลสุขภาพสัตว์ต่างๆเหล่านี้เขาก็จะมาอำนวยความสะดวกให้เราซึ่ง อย่างฟาร์มจระเข้เนี่ยเปิดมานานเลยนะ เป็น50กว่าปีนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วฟาร์มของเขามีสัตวแพทย์ นะประจำฟาร์มมี ทำตามทุกอย่างตามกฎหมายแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยคุ้มครองสัตว์ทำหน้าที่ดูแลสุขภาพสัตว์ ทีนี้บังเอิญที่ว่ามันเกิดวิกฤตที่แล้วขึ้นมาควานช้างก็ไม่อยู่มันก็เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะเยอะแยะเลยแล้วในนั้นน่ะในฟาร์มจระเข้น่ะมันไม่ใช่มันมีสัตว์อะเยอะหลายหลายชนิดสัตว์เช่นนะคะ ช้างเสือโคร่งเสือดาว หมีมีทั้งหมีควายหมีขอต่างๆม้าแคระลาแกะแพะชะนีอะไรเงี้ย ลิงฮิปโปโอ้โหสัตว์ต่างๆมันเหมือนมันเป็นสวนสัตว์มันเป็นฟาร์มที่ให้คนเข้าไปดูเพราะฉะนั้นมันก็มีสัตว์หลากหลายเยอะมาก นะ ตรงเต่าตะภาพอะไรเงี้ยเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นการบริหารการจัดการอาหารน่ะต่างๆมันก็ ต้องช่วยกันดูเพราะว่ามันมีทั้งสัตว์กินพืชสัตว์ กินหญ้าสดกินอาหารกินอะไรต่างๆกินโครงไก่คือทั้งกินพืชกินสัตว์น่ะกินโครงไก่เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเตรียมอาหารต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ต้องดูแลรับผิดชอบซึ่งเขาอาจจะมีปัญหามีผลกระทบอะไรเยอะแยะนะทางกรมปศุสัตว์ก็เข้าไปช่วยเหลือเขาไปตรวจสุขภาพช่วยเข้าไปตรวจสุขภาพนะหลังจากที่มีปัญหาเกิดเรื่องที่เราเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะคะแล้วก็มีการ การตรวจสุขภาพต่างๆ การเข้าไปช่วยเหลือการเอาอาหารเข้าไปนะ แล้วก็ไปช่วยทำแผลทำอะไรต่างๆให้นะคะ มีการมอบหญ้ามอบเอาหญ้าสดหญ้าแห้งไปมอบให้นะคะ ซึ่งการช่วยเหลืออย่างนี้ก็ เป็นการบรรเทา คือเราไม่ได้ช่วยเขาตลอดจนเยอะแยะเนาะ เราก็แค่เอาบางส่วนไปเป็น อย่างเช่นหญ้าสดก็เอาไป 1,500 กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะ หญ้าแห้งก็เอาไป 3,000 อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เราถือว่าเป็นการ บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นว่า เราจะได้ช่วยกันได้นะคะ แล้วเราก็ร่วมมือกันกับกรมอุทยานกรมต่างๆ เข้าไปตรวจสุขภาพให้สัตว์ต่างๆ ตรวจให้ช้างให้สัตว์ต่างๆที่ ได้รับผลกระทบ ซึ่งจริงๆเขา ก็มาดูแลมาให้ขวาให้มาชี้แจงว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ ทารุณกรรมเนาะไม่ได้อยู่ในข้อที่หลายๆคนเอามาเป็นข่าวนะมาพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปช่วยเท่าที่ช่วยได้ เข้าไปดูเท่าที่ มีกฎหมายคุ้มครองเรา เช่นเราดูแลกฎหมายพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ เราก็ดูในส่วนนั้นว่า เขาทำผิดไหม ถ้าผิดจริง เราก็ปรับ จับปรับ อะไรไปดำเนินการตามกฎหมาย แต่ในส่วนของที่เราเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาเขาเราก็เข้าไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้สัตว์ ที่เราเข้าไปดู เพราะฉะนั้น ในส่วนของกฎหมายที่เราจะต้องทำเราก็ทำไป แต่ว่าในส่วนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนให้สัตว์เราก็เข้าไปอย่างนี้นะคะกรมปศุสัตว์ก็จะเข้าในส่วนตรงนี้ นะ แต่นะ มีอีกข่าวหนึ่งที่เราออกจับกุมกันบ่อยๆ แล้วเราก็ตรวจเข้ม มากๆก็คือตอนนี้ ตามห้องเย็นต่างๆที่มีการลักลอบนะคะ ไม่ว่าจะเก็บไว้จะลักลอบนำเข้านำอะไรเนี่ยนะซากสัตว์เราก็ยังคุมเข้มตรวจเข้มอยู่ตลอดนะ เพราะฉะนั้นถ้า ใครที่ทำผิด นะทำผิดกฎหมายอย่านึกว่าจะรอดได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่ผิด อย่าทำค่ะ อย่าทำ ทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องเนาะเรายังออกจับกุมอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีข่าวว่าเราก็ออกไปจับได้ด้วยนะ ล่าสุดก็ไปจับได้ที่สมุทรสาคร เพราะฉะนั้นหลายๆที่อย่าทำผิดเนาะในส่วนที่เราช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเราก็ช่วยในส่วนที่ทำ หน้าที่เราที่จะต้องควบคุมตรวจเข้มเราก็ยังจับอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ช่วยกันดูแล แล้วก็ถ้า ท่านใดที่มีเบาะแสจะแจ้งเรานะแจ้งมาได้ที่ สายด่วนของกรมปศุสัตว์ 063 225 6888 ค่ะ หรือแอปพลิเคชัน DLD 4.0 ก็ได้นะ ทางกรมปศุสัตว์ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ส่วนแอปพลิเคชัน DLD 4.0 นะ ไม่ใช่ได้แต่แจ้งเบาะแสอย่างเดียวนะ ขอความช่วยเหลือแจ้งอะไรต่างๆ ปรึกษาปัญหา ขออะไรอย่างนี้ เข้ามาได้เลย สายด่วนก็เหมือนกันนะอีกรอบนึงนะ 063 225 6888 ค่ะนะโอ้วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าวันเวลาและสถานีเดียวกันนี้เราเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาใด ๆ อย่างที่บอกทุกหน่วยงานของกรมปศุสัตว์บริษัทอำเภอบริษัทจังหวัดนะบริษัทเขตยินดีช่วยเหลือท่านเสมอเลยนะคะ แล้วถ้าจะติดต่อไก่ก็พิจารณาสามนจิติกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ 10400 ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 02 653 4494 ค่ะ Facebook YouTube ของรายการปศุสัตว์พัฒนา เราเจอกันได้ตลอดเลยนะคะ แล้วรักษาสุขภาพให้ดีช่วงนี้โรคระบาดยังอยู่นะ นี่หน้ากากอนามัยเจลล้างมือล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างค่ะ รักษาสุขภาพให้ดีเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ